นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรวจเยี่ยมกองกำลังป้องกันชายแดนณฐานปฏิบัติการเสกสรรบ้านแม่กลเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยได้รับฟังบรรยายสรุปการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองการหลอกลวงออนไลน์ตลอดจนการสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนตามนโยบายของรัฐบาลโอกาสนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้กำลังใจกำลังพลที่ได้ทุ่มเทปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งอดทนเสียสละจนทำให้ทุกภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยกระทรวงกลาโหมพร้อมหามาตรการดูแลทั้งทางตรงและทางอ้อมขอให้มั่นใจว่ามีความเป็นห่วงและอยากให้กำลังพลทุกนายมีคุณภาพชีวิตที่ดีและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมกองกำลังผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ด้านการลักลอบลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนซึ่งผลการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยสามารถสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้งตรวจยึดยาบ้าได้ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ล้านเม็ดไอซ์ เก้าร้อยสิบสี่ กิโลกรัม ฝิ่น หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลกรัม เฮโรอีนและคีตามีนได้อีกจำนวนหนึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าหน่วยสามารถตรวจยึดยาบ้าและฝิ่นได้เพิ่มมากขึ้นพร้อมร่วมแถลงข่าวการจับกุมล่าสุดในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะสามารถตรวจยึดยาบ้าได้ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนเม็ดและยาไอซ์ ยี่สิบห้า กิโลกรัมโดยกองร้อยทหารม้าที่ สี่ ค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ขอบคุณกองทัพภาคที่ สาม กองกำลังผาเมืองที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งสนองนโยบายกระทรวงกลาโหมและกองทัพได้เป็นอย่างดีขอให้กำลังใจกับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เพราะยังต้องเสี่ยงกับการสูญเสียค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาคสามจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะพร้อมกับรับฟังการบรรยายสรุปถึงสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือเพื่อรับทราบถึงปัญหาและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งจากการบูรณาการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองของศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาคสามเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่าจุดความร้อนลดลงจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก จุดค่ะพื้นที่เผาไหม้ลดลง ห้าแสนเก้าหมื่นหกร้อยหกสิบสอง ไร่ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเพิ่มขึ้นจำนวน สาม วันเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดห้าสอง ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเกิดจากขนาดของจุดความร้อนและอิทธิพลจากกระแสลมนะคะที่พัดเอาฝุ่นละอองนอกเขตพื้นที่เข้ามาค่ะขณะที่สถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านด้านสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาลดลง สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม จุด สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวลดลง หนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ จุดค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังได้เยี่ยมชมการสาธิตการปฏิบัติงานของกำลังพลในการแก้ไขปัญหาไฟป่าด้วยทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวขอบคุณกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถซึ่งจากการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนทำให้ผลปฏิบัติการที่ผ่านมาปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองลดลงค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะต้องดูต่อไปอีกสองเดือนเนื่องจากเป็นจุดพีคพร้อมได้ฝากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ขออย่าได้พึ่งท้อขอให้ฮึดอีกสักสองเดือนเชื่อว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ